เอายังไม่ได้มีธูปเทียนเวียนเทียนก็ขึ้นมาด้านนี้เลยนะครับ ด้านนี้จำหน่ายธูปเทียนดอกไม้ที่จะเวียนเทียนเดินเข้าไปในโบสถ์ไม่มีนะครับไม่มีขายนะปล่อยไว้เข้าไปเวียนอย่างเดียว ก็จะเวียนแล้วก็ขึ้นมาบนศาลานะครับรองเท้าไม่ต้องถอดนะใส่ขึ้นมาด้านบนได้เลยนะจะไปถอดก็ต้องไปถอดเลยครับในพระอุโบสถนะก็ถอดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยมาในชุดไหนก็ถอดรวมๆกันเอาไว้นะเดี๋ยวตอนกลับมันก็จะได้ ให้กลับไปกับเรานะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ของ แท้ไม่แท้ทำใกล้เคียงกัน บางทีตาทุกคนมาคุยกันไม่ได้ดูเท้าว่าใส่รองเท้าถูกมากนะ ใส่ไปแล้วมันพอดีเท้ากลับไปถึงบ้านเท้ามาให้มาเปลี่ยนรองเท้าแล้วเนี่ยเออ เมื่อคืนมาวัดบางโฉลงนอกก็ทำแล้วก็สลับสับเปลี่ยนกัน ตอนนี้พ่อค้า อ้อยปั่นก็ไม่ยอมเอาอ้อยมาฝากเลยดูว่ามันรสชาติอร่อยขนาดไหนว่างๆเราจะได้ซื้อกินบ้าง มันต้องกินของฟรีก่อนรู้รสชาติก่อนก็ถึงจะซื้อ
มารถตรงไหน นู่นตรงนู้นก็ได้ตรงต้นไม้มันมีของ มามามานี่ออมสิน มานี่มานี่มานี่ มานี่มาโทษนะครับผม
แล้วก็จุดธูปไปด้วยนะครับ ธูปเขานับให้เป็นชุดอยู่แล้วสามดอกเราเวียนเทียนได้แล้วเราก็จุดธูปดอกไม้ด้านโน้นเลยนะครับดอกไม้ด้านหลังเลยนะ ชุดดอกไม้เขาจะอยู่ด้านหลังแล้วก็มาจุดซื้อธูปเทียนซะก่อนนะซื้อธูปเทียนเสร็จแล้วก็
หลบกล้องมาเจอกล้องนี้
เอามาเลยครับเราเดินทางเข้าสู่ลานวัดบางโฉลงนอกแล้วก็ต้องให้เสียโอกาส นะครับเป็นมงคลตรงนี้เลยตรงมาเลยครับทางด้านในนะครับตรงนี้ก็จำหน่ายธูปเทียนดอกไม้ที่จะร่วมเวียนเทียนนะครับเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาวิสาขบูชาวันนี้นะครับ ตอนเช้าทุกท่านก็คงจะได้ไปทำบุญใส่บาตรถวายภัตตาหารนะครับตกตอนเย็นที่เราก็จะได้มาร่วมเวียนเทียน ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนานะครับ เราชาวพุทธก็จะได้ร่วมนะครับทำกิจกรรมนะครับในวันสำคัญสำคัญอย่างนี้ ฉะนั้นว่าเดินทางมาแล้วเพื่อไม่ให้เบียดเบียนก็ดูด้วยโทรศัพท์กระเป๋าสตางค์นะครับอย่าใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงด้านหลัง การใส่ด้านหน้า มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบนะครับอาจจะมีการล้วงหรือว่ากรีดกระเป๋าของเราก็ คนที่เข้าไปแล้วนะครับด้านหน้าก็ดูด้านหน้าด้านหลังก็ดูด้านหน้าช่วยกันระมัดระวังเป็นหูเป็นตาให้กันและกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพเขาไม่กลัวแล้วบาปเพราะว่ากลัวบาปแล้วอดตายนะถ้าเรามีเงินซื้ออาหารกินเขาอิ่มท้องเขาไม่กลัวนะครับเข้าวัดกันมานะครับเดี๋ยวนี้แม้แต่เจ็ดพระเขายังกล้าตัดกล้าขโมย นับภาษาอะไรจะกรีดกระเป๋าจะเอาเงินในกระเป๋าท่าน ต้อง ช่วยกันนะครับระมัดระวังทรัพย์สินของท่านให้ดีๆนะครับ ชมพูนะเกิดวันหวานแหววนะ อันนี้สีส้มพฤหัสนะ อ่า อังคารก็นะครับชมพูนั่นแหละ อ่าถูกครับมันก็ไม่ส้มแท้เท่าไหร่ก็ใกล้เคียงเพราะเราไม่ใช่ส้มบางมดมันเลยไม่แท้ อ่ะ หยิบเลยครับเสร็จแล้วหยิบธูปเทียนเสร็จก็ดอกไม้ด้านหลังนู่นเลยนะอย่าลืมก็มีดอกบัว วันนี้เพื่อเป็นพุทธบูชานะครับเพราะว่าเป็นวันพระขึ้นสิบห้าค่ำมาให้มันล้นมือมากเกินไปเพราะฉะนั้น ใครยังไม่ได้ทานอาหารก็ออกมาต่อแถวอาวิเจวันนี้บอกสู้เต็มที่เลย ไปหุงข้าวมาสักสองหม้อใหญ่ๆเพราะว่าไข่หมูยังเหลือเยอะว่าอย่างนั้น วันนี้ทานก็ให้เต็มอิ่มเลยนะ คนที่จะมาทำบุญเท่าไหร่ไม่ต้องกลัว วันนี้อาวิเจบอกว่าเอาให้อิ่มกันทุกท่านเลยว่าอย่างนั้น ท่านใดทานโรงทานของอาวีเจแล้วถ้าอร่อย เดี๋ยวถึงเดือนที่จะมีบริจาคเลือดนะก็เดินเลยนะครับที่บริษัทนะครับวันนี้ มีอุปการะคุณนำอาหารเปิดเป็นโรงทานเดี๋ยวต่อไปอาวีเจก็บอกว่าเดี๋ยวอาวีเจจะขอให้ทุกท่านไปบริจาคเลือดที่บริษัทเพื่อจะมอบให้กับสภากาชาดไทยแล้วก็ไปร่วมกันนะครับตรวจสุขภาพเพื่อจะได้ไปบริจาคเลือดที่บริษัทและถึงตอนนี้เข้ามาแล้วพร้อมแล้วก็ตรงมาเลยนะครับซื้อธูปซื้อเทียนดอกไม้ชุดละยี่สิบบาท มีเทียนสีประจำวันเกิดด้วยนะจ๊ะ นี่เทียนสีประจำวันเกิดตั้งแต่วันอาทิตย์สีแดงไปจนถึงวันจันทร์สีเหลืองนะครับ คุณแม่บอกว่าปวดท้องประมาณตีหนึ่งลูกก็คลอดตีสองเปลี่ยนเป็นวันก็แล้วกัน ดีนะไม่เกิดวันพุธตอนกลางคืนสีดำเนี่ยนะ อันนี้เลยลูกแรกใครก็แรกที่โต๊ะเนี่ยลูกเออหันไปถามพ่อว่าแลกใครพ่อก็ไม่รู้จะแลกใคร อ่าใครได้ครบแล้วก็เข้าไปในโบสถ์ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวสักครู่นะครับพระคุณเจ้า ออกมาแล้วนะครับจะมีเทศศาสนา นะครับสักหนึ่ง